เฮ้ยจินลิศ เฮ้ยจินลิศ
คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย Lottery Plus นก Plus ก็ได้ ไลน์ก็ดี
คุณโน่เคยมาเล่าเรื่องสองเรื่องสยองค่ะจากหญิงสาวเมื่อสามเดือนที่แล้วค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่คุณโน่อยู่หอพักชายแล้วได้ไปรับฟังเรื่องหลอนจากรุ่นพี่จนทำให้เจอดีค่ะย้อนกลับไปประมาณเก้าปีที่แล้วเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวส่งต่อให้คุณโน่เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณโน่
สวัสดีครับพี่เจน
อ่าเสียงชัดแจ๋วยังไม่ได้นอนใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้นอนเลยครับ
ไม่ง่วงเนาะ
นอนไม่หลับครับตื่นเต้น
อุ๊ยอ๋อไม่ต้องตื่นเต้นค่ะสบายอยู่แล้วคุณโน่
อ่าเสียงชัดไหมครับพอดีว่าที่บ้านฝนตกหนักด้วย
อ๋อตอนนี้ยังตกอยู่เหรอคะ
ใช่ครับ
อ่าเสียงชัดค่ะเสียงชัดอาจจะมีสะท้อนนิดนึงแต่ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องฟังไปอีกสักนิดนึงค่ะว่ามีอีกไหม
โอเคครับ
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเรื่องราวเป็นยังไงเชิญเลยค่ะคุณโน่
อ่าก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดี ทุกท่านแล้วก็พี่เจนแล้วก็พี่พี่ทีมงานทุกคนด้วยนะครับผม
ค่ะ
อ่าก็คือเรื่องนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นกับตัวผมเองแล้วก็เพื่อนๆ ในช่วงเก้าปีที่ผ่านมาครับผม
ค่ะ
ก็คือตอนนั้นเนี่ยเราได้เรียนอยู่ปวชหนึ่งที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับในภาคกลาง อ่าก็คือตัวผมเองก็จะพักอยู่ในหอพักในของวิทยาลัยครับ ตัวหอพักก็จะขออธิบายคร่าวๆก็คือจะแบ่งเป็นสองฝั่งมีหอชายและก็หอหญิง
ค่ะ
อ่าส่วนหอชายเนี่ยก็จะแบ่งเป็นโซนนะครับเป็นโซน A B C D ตามลำดับตามชั้นปีของ นักศึกษาแต่ละคนนะครับก็จะถูกจัดให้อยู่ตามโซนไป
ค่ะ
อ่า แล้วก็จะหอพักเนี่ยก็จะมีกฎกฎเหล็กเลยนะครับก็คือจะมีเวลาเข้าออกเป็นเวลาแล้วก็ทุกๆวันเนี่ยจะมีการเช็คชื่อประชุมหอพักเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งครับผม
อืม
แล้วก็เรื่องราวเนี้ยจะเกิดในคืนหนึ่งนะครับหลังจากที่ ผมและเพื่อนๆได้เดินทางกลับมาจากการประชุมหอ
ค่ะ
ในคืนนั้นเนี่ย ระหว่างที่เราเดินกลับมานะครับผมอ่าทุกคนก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันกลับห้อง ในตัวของผมเองก็จะอยู่ในห้องกลางๆโซนหน่อย
ค่ะ
โดยจะอยู่กับเพื่อนๆอีกห้าคนนะครับก็จะมีเป็นอ่าเป็นสองสามสี่แล้วก็ตัวผมเองเลย จะได้เข้าใจง่ายๆ
ค่ะ
โอเคครับ อ่าพอกลับมาจากการประชุมเสร็จทุกคนก็แยกย้ายกันไปอาบน้ำ แล้วก็กิจกรรมที่เด็กๆจะทำกัน เด็กๆหอจะทำกันก็คือมานั่งรวมตัวกันเล่นเกมนะครับผมนั่งตีป้อม
อืม
อ่า พอเล่นเกมกันไปสักพักหนึ่ง อ่าไปเวลาสี่ทุ่มกว่าๆครับก็ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับมันรู้สึกเบื่อๆแล้วก็ ประกอบกับการนอนไม่หลับด้วยครับ
ค่ะ
อ่าเพื่อนผมที่ชื่อไอ้สองเนี่ยก็เลย ได้มีความคิดขึ้นมาว่าเอองั้นเรามานั่งเล่าเรื่องผีกันไหม เพื่อจะแบบเพิ่มความตื่นเต้นเพิ่มบรรยากาศเพราะว่า โรงเรียนวิทยาลัยแห่งเนี้ยครับก็จะอยู่หลังเขาด้วยก็จะวังเวงหน่อย
อาค่ะ
บิวครับเป็นการบิว
อาค่ะ
อ่าครับผมก็จากนั้นก็ทุกคนก็ตกลงกัน แล้วก็มานั่งรวมตัวกันบริเวณกลางห้องครับ อืมคนแรกก็จะเป็นไอ้สองตัวต้นเรื่องเลยครับก็จะเริ่มเล่า เพราะว่ามันเป็นคนพื้นที่ด้วยมันก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิทยาลัยนี้เยอะแยะเลยครับ
ค่ะ
อ่ามันก็ได้เล่าว่าวิทยาลัยนี้เนี่ย เมื่อก่อนมันเคยถูกใช้เป็นค่ายทหารเก่าครับ อ่าแล้วขึ้นชื่อว่าค่ายทหารก็มักจะมีคนบาดเจ็บล้มตายเยอะ
อืม
แล้วพอวันหนึ่งเนี่ยพอค่ายหลักเขาสร้างเสร็จปุ๊บค่ายนี้ก็ถูกยกเลิกใช้ไป และบริเวณนี้ก็จะถูกมอบให้ใช้ในการ เปิด ทำการเรียนการสอนเปิดเป็นวิทยาลัยแห่งนี้ครับ
ค่ะ
ในช่วงแรกๆที่วิทยาลัยนี้ก่อตั้งมาก็มัน จะมีชาวบ้านที่ยังใช้เส้นทางสัญจรเป็นทางลัดนะครับตัดผ่านระหว่างถนนใหญ่ผ่านวิทยาลัยเพื่อจะไปหมู่บ้านหลังเขา อ่ามันก็จะต้องใช้ถนนในวิทยาลัยตัดผ่านไป
อืม
ถนนเส้นนี้ตอนกลางคืนนะครับก็จะไม่มีไฟมันจะมีความเปลี่ยวมากๆแล้วก็จะมีเสียงเล่าลือกันว่าระหว่างที่ขับรถกันเนี่ยชาวบ้านก็มักจะเห็นทหารเดินเข้าแถวกันอยู่บ้าง มีคน เดินแบบมีคนเข้าแถวมีทหารมีพยาบาลอะไรแบบเดินกันเต็มไปหมด
ค่ะ
พอชาวบ้านเห็นแบบนั้นนะครับ ในบางคืนก็จะแบบบางคนก็ตกใจทำให้รถเสียหลักลงข้างทางเนี่ยครับทำให้เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง
อ้อ
ทางตัวของวิทยาลัยเอง เพื่อจะตัดปัญหาก็เลยตั้งเวลาเข้าออกโดยสร้างไม้กั้นขึ้นมาครับ
ค่ะ
ไม่ให้ใช้เส้นทางเนี้ยผ่านในช่วงเวลาหลังจากหกโมงครึ่ง ถึงตอนหกโมงเช้าเพื่อลดการเกิดปัญหาเหล่านี้ครับ
อืม
ให้ไปใช้เส้นหลักอีกเส้นหนึ่งแทนที่มันมีไฟที่มันไม่เปลี่ยวแบบนี้
ค่ะ
จากนั้นเรื่องนี้ก็เบาลงไป ปุ๊บพอไอ้สองเล่าเสร็จปุ๊บไอ้สามก็เสริมขึ้นมาเลยว่าเออรุ่นพี่กูก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าวิทยาลัยเนี้ย ไอ้ตรงต้นไทรคู่ที่ผ่านทางโรงอาหารน่ะ มันมันเฮี้ยนมากๆในสมัยก่อน
อ้อ
ก็คือว่า สมัยก่อนนะครับวิทยาลัยมันจะไม่มีรปภไม่มี อะไรเพราะมันเปลี่ยวมันเป็นแบบพื้นที่หลังเขาอะครับ
ค่ะ
มันจะทำให้มีคนสามารถเข้ามาลักของในวิทยาลัยได้ อ่าแล้ววันหนึ่งอะครับก็ มี เป็นชาวบ้านนี่แหละครับเข้ามาจะขโมยของในวิทยาลัย
อืม
ระหว่างที่ขโมยเสร็จกำลังจะกลับปุ๊บก็ต้องขับรถผ่านไอ้ตัวต้นไทรคู่ที่พูดถึงเนี่ย
ค่ะ
อ่ะแล้วพอขับรถไปถึงตรงระหว่างกลางต้นไทรคู่ปุ๊บรถก็เกิดดับ อยู่ๆก็ดับสตาร์ทเท่าไหร่ก็สตาร์ทไม่ติดครับ อ่ะสักพักก็คนคนนี้ก็ได้ยินเสียงเหมือนเป็นกิ่งไม้เขย่าเหมือนมีอะไรเขย่าต้นไม้แรงๆอะครับ
ค่ะ
เขาก็เลยได้แหงนหน้ามองขึ้นไปตามเสียงเพื่อจะดูว่าเออมันมีตัวอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย พอคนเนี้ยเขามองไปปุ๊บก็เห็นเป็นร่างร่างหนึ่งครับเป็นผู้หญิง ค่อยๆไต่ลงมาจากต้นไม้ครับ
อ๋อ
อ่าแล้วพอเขาเห็นแบบนั้นปุ๊บเขาก็ ตะเลิดเลยหมดสติไปแล้วก็ทำให้มีคนมาพบเจอแล้วก็จับตัวไว้ได้ครับ แล้วก็ซักไซ้ถามว่าเออทำไมมาทำนี้ก็ พูดวกไปวนมาพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วครับ
ค่ะ
อ่าเรื่องนี้ก็จบไป ก็พอจังหวะที่สามเล่าเสร็จนะครับพวกเราก็นั่งกันอยู่ปุ๊บแล้วผมอ่ะได้ยินเสียงเคาะประตู เคาะมาจากหน้าห้องอะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ ผมก็เลยตะโกนถามว่าใคร ใครมาเคาะอย่างเงี้ยแล้วก็มีเสียงตอบมาว่าเออนี่เจ๊เองทำอะไรกันอยู่เปิดประตูให้เจ๊หน่อย
อืม
อ่ะก็จะเป็นเสียงที่คุ้นเคยผมก็เลยเดินไปเปิดก่อนประตู ปรากฏว่าคนที่มายืนอยู่หน้าห้องก็จะเป็นรุ่นพี่ปวสครับ จะให้ชื่อว่าเจพิงค์นะครับเพราะเขาจะเป็น สาวสอง อ่ะ
ค่ะ
ผมก็เลยถามเออเจ๊ดึกดื่นป่านนี้แล้วมาทำอะไร มาทำอะไรในโซนของปวช เจ๊ก็เลยบอกว่าเออเจ๊มาหารุ่นน้องที่อยู่ห้องท้ายโซนกำลังจะกลับพอดีพอดีได้ยินเสียงพวกเองคุยกัน อ่าเจ๊ก็ถามว่าเออแล้วทำไมยังไม่นอนกัน อืมผมก็เลยบอกไปว่า เออนั่งเล่าเรื่องผีกันอยู่นอนไม่หลับ นึกว่าครูหอเดินมาตรวจหอตกใจหมด
อืม
เจ๊พอได้ยินแบบนั้นก็เล่าเรื่องผีกันเหรอ เจ๊ขอเข้าไปนั่งด้วยได้ไหม
อืม
อ่าจากนั้นผมก็เลยให้เจ๊เข้ามาในห้องแล้วก็ปิดประตูตามเดิมครับ
ค่ะ
พอเจ๊เข้ามานั่งเนี่ยเออแล้วก็ เจ๊ก็ถามว่าเออแล้วเล่าเรื่องอะไรกัน พวกผมก็เลยบอกว่าก็เล่าเรื่องที่รุ่นรุ่นพี่เขาเล่ากันต่อๆกันมานี่แหละเจ๊เรื่องวิทยาลัยนี่แหละ พอเจ๊ได้ยินเออแล้วอยากฟังเรื่องของเจ๊ไหมเจ๊เขาก็ถามนะครับ ว่าเจ๊มีเรื่องที่เจ๊เจอกับตัวเองอยู่เมื่อตอนเจ๊อยู่ปวชสาม
อืม
อ่ะก็ได้จังหวะพอดีเพราะว่าก็ไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไรกัน
ค่ะ
มันไม่ค่อยมีเรื่องอะไรน่ากลัวก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเจ๊เล่าเลย เดี๋ยวรอฟัง แต่เรื่องต่อไปนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเจพิงนะครับ
ค่ะ
อ่า เจ๊พิงค์อ่ะ ก็บอกว่าเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นกับเจ๊พิงค์เมื่อตอนอยู่ปวชสาม ก็คือตอนนั้นจะเป็นช่วงเปิดเทอมใหม่ก็จะมีการรับน้องเหมือนทุกๆปีนี่แหละก็คือทำกิจกรรมสันทนาการร่วมกัน
อืม
แล้วเจ๊ก็จะไปชอบเด็กปีหนึ่งอยู่คนหนึ่งเพราะว่าหน้าตาดีมากๆเจ๊ก็ไปเตาะไปหยอกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่ว่าเหมือนว่าเด็กคนนั้นก็จะไม่เล่นด้วยเหมือนจะไม่ชอบเจ๊
อืม
ก็เตาะอยู่แบบนั้นนะครับอยู่หลายวันก็ไม่เล่นด้วยสักที ไม่คุยด้วยตีตัวออกห่างเลย อ่ะพอเป็นแบบนั้นปุ๊บทีเนี้ยครับคนอยากได้อะครับเจ๊มันก็เกิดความคิดว่า ถึงไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล
อ๋อ
ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถา
ค่ะ
อ่าแล้วเจ๊มันก็บอกว่าเจ๊อะรู้จักอาจารย์อยู่คนหนึ่งเป็นอาจารย์ที่เก่งในเรื่องสักยันต์ทำของอันเนี้ยครับ อยู่แถวแถวหมู่บ้านแถวนี้แหละ พอคิดได้แบบนั้นปุ๊บ เจ๊ก็ตัดสินใจ พอรอเวลาจังหวะวันเสาร์อาทิตย์ ก็เลยขับรถไปที่สำนักอาจารย์ท่านเนี่ยครับ อ่ะพอไปถึงอ่ะ ก็พบว่าสำนักอาจารย์ท่านเนี้ยคนเยอะมากๆมีคนรออยู่เต็มไปหมดเลยลูกศิษย์ลูกหาเยอะมาก
ค่ะ
เจ๊ก็จอดรถแล้วก็เดินลงมา ลูกศิษย์อาจารย์ก็เดินเข้ามาถามเอ้า มาทำอะไร วันนี้จะมาให้อาจารย์ช่วยอะไรเจ๊ก็เลยบอกไปว่า อยากจะให้อยากจะมาเอาของดีกับอาจารย์อยากให้อาจารย์ทำเสน่ห์ให้
อืม
จากนั้นเขาก็ให้เจ๊พิงค์อะครับเข้าไปนั่งรอในสำนัก เจ๊พิงค์ก็เดินเข้าไปสำนักเจ๊พิงค์ก็บอกว่าในสำนักเนี่ยก็จะมีอาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหานั่งต่อคิวกันเต็มไปหมด
ค่ะ
หลังอาจารย์ที่นั่งอยู่เนี่ยก็จะเป็นหิ้งบูชาขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีเศียรต่างๆครับตั้งอยู่บนหิ้ง แล้วก็จะมีรูปปั้นเป็นกุมาร เป็นนางกงนางกวักแล้วก็อย่างอื่นนะครับที่เจ๊ไม่รู้จักเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
อ่า พอถึง นั่งไปสักพักก็ถึงคิวของเจ๊พิงค์ เขาก็เรียกเจ๊พิงค์เข้าไป แล้วก็ถามเจ๊พิงค์ว่าเอออยากจะเอาแรงขนาดไหน
อืม
ทีนี้ก็ได้ทีแล้วเจ๊มันก็ตอบไปว่า ขอที่มันแบบได้ผลเร็วๆอ่ะเอาแบบปุ๊บปั๊บรับโชคเลยค่ะอาจารย์
อืม
อ่ะพระอาจารย์ได้ยินแล้วก็หัวเราะขึ้นมา แล้วก็เอื้อมไปหยิบขวดเล็กๆข้างหลังขวดหนึ่งมาครับแล้วก็ส่งให้ในมือเจ๊พิงค์ อ่าในขวดก็จะมีลักษณะเป็นน้ำสี เหลืองๆขุ่นๆนะครับ เจ๊พิงก็พิจารณาอยู่สักพักหนึ่ง ก็ทำหน้าแบบสงสัยอะครับพอพระอาจารย์ก็เห็นว่าเจ๊พิงสงสัยก็เลยบอกว่า เออเนี่ยมันคือน้ำมันพาย
อ่
ของของกูแรงนะเว้ยมึงเอาไปใช้ดีๆนะ แล้วก็พร้อมกับให้ใบคาถาครับให้เจ๊พิงเอามาท่องแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นถ้าจะไม่เอาแล้วก็ให้เอามาคืนอย่าเอาไปทิ้ง
อืม
อ่าพอจากนั้นปุ๊บ เจ๊พิงก็จ่ายค่าครูไป แล้วก็กลับออกมาครับ จนถึงวันเปิดเรียนเนี่ยวันจันทร์ เจ๊ก็ทำทีเข้าไปเตาะเหมือนเดิมไปหยอกล้อเหมือนเดิมเด็กคนนี้ก็ ไม่สนใจ
ค่ะ
อ่ะเจ๊พิงก็เลยเริ่มเข้าไปใกล้ๆแล้วก็แอบเอาน้ำมันในขวดเนี่ยไปแตะที่ไหล่ข้างหลังนะครับ
อ้อ
อ่าพอถึงเวลาตอนเย็นหลังจากประชุมเสร็จ กลางดึกคืนนั้นแหละครับ อ่าเจ๊พิงนอนอยู่ สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเคาะประตู พอเจ๊พิงเดินไปเปิดเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นเด็กคนที่เจ๊พิง ถูกใจครับมายืนอยู่หน้าประตู
อ้อ
อืมทีนี้เจ๊พิงก็คิดในใจเฮ้ย ของมันดีขนาดนี้เลยเหรอ เรื่องพวกนี้มันมีจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับก็ไม่ได้อะไร ก็ให้เด็กคนนั้นเข้ามาแล้วก็ มีอะไรกัน
อืม
อ่ะเสร็จแล้วก็ไล่ให้น้องคนเนี้ยครับกลับห้องไปเพราะว่าไม่อยากให้ใครรู้เพราะว่า
ค่ะ
กลัวจะเป็นที่ทุกสที่สงสัยอะครับในเมื่อว่าทุกคนเห็นอยู่ว่าเด็กคนนี้แบบไม่เล่นด้วยกับเจพิงแล้วอยู่ๆมาห้องเจพิงทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
อ่าพอคืนนั้นเสร็จก็ พอเจพิงรู้ว่าของสิ่งนี้มันใช้ได้ผลทีนี้มันทำให้แบบ เกิดความได้ใจอะครับ
ค่ะ
เจพิงก็ใช้มาตลอดชอบใครอยากได้อะไรก็คือแบบ ใช้น้ำมันพรายเนี่ยครับไปแต้ม
โอ้ ค่ะค่ะ
อ่า ทีเนี้ยพอมันมีผลดีปุ๊บมันก็ต้องมีผลเสีย เจพิงบอกว่าจากที่มันเคยใช้ได้ผลมันกลับไม่ได้ผลครับ
อา
มันเริ่มแบบ ทำให้คนรอบข้างมองเจพิงแปลกๆแล้วก็ เริ่มแบบตีตัวออกห่างอะครับเริ่มไม่อยากมาสุงสิงทำให้คนนู้นมองแปลกๆคนนี้มองแปลกๆมันเริ่มไม่อยากเข้าใกล้เจพิง
ค่ะ
อ่าแล้วก็ประกอบกับว่าห้องที่เจพิงเคยอยู่ได้ปกติเนี่ย มันเริ่มรู้สึกว่าเหมือน มีคนอื่นมาอยู่ด้วยครับ มีสายตามองมองดูอยู่ตลอดเวลารู้สึกแบบวิววิวเวลาอยู่ในห้องแล้วไม่ค่อยสบายใจ
อืม
แล้วก็เริ่มมีคนทักว่า เอ้ยทำไมช่วงนี้ซุบๆไปหรือเปล่า หน้าตาหมองๆไปนะ แต่เจพิงก็ยังแบบยังไม่คิดอะไรมาก คิดว่าคงเป็นเพราะเออนอนดึกหรือเปล่าแล้วก็ช่วงนี้ประกอบกับกินอะไรไม่ค่อยลงด้วยเลยทำให้คนอื่นเห็นว่าผอมเห็นว่าซูบอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ
จากนั้นก็เริ่มหนักขึ้นในห้องมันก็เริ่มแบบมีเสียงก็ก๊อกแก๊กแก๊ก แล้วก็คนรอบข้างก็เริ่มแบบ เริ่มห่างไปห่างไปแบบไม่เหมือนเดิมอะครับ อืม ทีนี้เจ๊พิงก็เลยใจ จะเอาขวดขวดนี้ไปเททิ้ง
อ้อ
เพราะว่าลืมในสิ่งที่อาจารย์ย้ำหนักย้ำหนาครับว่าถ้าไม่เอาแล้วให้เอามาคืน
ค่ะ
อ่ะเจ๊พิงได้เอาขวดนี้ครับเอาน้ำในขวดไปเททิ้งที่โคนต้นไม้
อา
แล้วก็เอาขวดที่บรรจุน้ำมันเนี่ยเฟี้ยงทิ้งไป อ่าทีนี้ก็ผ่านไปสักพักหนึ่ง แรกๆยังไม่เกิดอะไรขึ้นครับ แต่พอระยะเวลาผ่านไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้น
ค่ะ
ก็คือกลางดึกคืนหนึ่งครับระหว่างที่ เจ๊พิงเขากำลังนอนอยู่เนี่ย ก็ได้มีเสียงมาเคาะประตูเคาะแบบเคาะแรงๆเลยครับเคาะรัวๆเลยปัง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 
อ้อ
แล้วก็เรียกพิงเปิดตัวให้หน่อย
หือ
เป็นเสียงผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
เจ๊พิงก็เอ๊ะและ นี่หอชาย มีเสียงผู้หญิงได้ยังไง
อืม
แล้วก็เคาะอีก ปังปังปังพิง เอามาเปิดประตูให้หน่อย
อืม
พิงก็เงียบไม่ขาน แล้วก็เคาะอีก ปัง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  อีพิงมึงออกมาเปิดประตูให้กูหน่อย
อืม เออค่ะ
อ่าทีนี้เจ๊พิงก็เริ่มคุดคู้แล้วครับ พอเจ๊พิงไม่ไปเปิดก็ ไล่เคาะเลยตั้งแต่ประตูหน้าต่างมาผนังห้องผนังหลังห้อง แล้วสักพักก็ เสียงซาวมาเลยครับซาวธรรมชาติหมาหอน
อืม
เสียงหมาหอนเริ่มไล่มาตั้งแต่หน้าทางเข้าหอครับ หอนรับกันมามาหยุดอยู่ตรงหน้าห้องของเจ๊พิงพอดีเลย
ค่ะ
หอนอยู่สักพักพร้อมกับเสียงเคาะนะครับแล้วก็เสียงเรียกเจ๊พิง เจ๊พิงแบบไม่รู้จะทำยังไงแล้วว่าอยู่ในห้องด้วยก็เลยแบบข่มความกลัวเนี่ยครับแล้วก็คิดซะว่าเป็นไงเป็นกัน ก็เลยวิ่งพรวดไปเปิดประตูแล้วก็วิ่งออกไปเพื่อที่จะไปบ้านครูหอครับ
อืม
บ้านครูหอก็จะอยู่ห่างพอสมควรก็ต้อง วิ่งสปีดนิดนึงแต่พิงก็วิ่งไปร้องไป ด้วยความกลัวครับพอไปถึงบ้านครูหอก็ไปเคาะประตูแล้วก็เรียก ครูเปิดประตูให้หนูหน่อย เคาะอยู่สักพักหนึ่งครูหอก็เปิดออกมา แล้วก็กำลังจะอ้าปากถามว่าเออมีอะไรดึกป่านนี้อะไรเงี้ยเจ๊พิงพรวดเข้าไปในห้องเลย แล้วก็บอกว่าครูปิดประตูก่อน แล้วก็ สักพักพอตั้งสติดีแล้วก็ เล่าให้ครูหอฟังครับเรื่องที่ตัวเองทำมา
ค่ะ อ้อ
ทีนี้ครูหอก็เลยบ่นว่าเออมึงนี่นะทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังไม่คิดถึงผลที่ตามมา ปุ๊บอ่ะเดี๋ยวคืนนี้นอนนี่ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวปรึกษากับแม่ของไอ้เจ้าดีให้ ก็จะบอกก่อนนะครับ จะยกอ่าจะเป็นชื่อสมมุตินะครับ เจ้าดีก็จะเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับเจ๊พิงค์
ค่ะ
และแม่ของเขาเนี่ยก็คือจะสนิทกับครูหอ เป็นร่างทรงอะครับ
อ่า
ที่แบบครูหอเขาไว้วางใจ
ค่ะ
โอเคครับ อ่ะระหว่างที่คืนนั้นที่นอนบ้านครูหอเนี่ย ก็ยังได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาเดินรอบห้องครับ เป็นเสียงเหมือนเราเดินย่ำหญ้า
อืม
มันจะแตะแตะแตะเดินรอบห้องแต่เข้ามาไม่ได้ เพราะว่าครูหอเนี่ยเขาก็จะมีของดีที่แม่ของเจ้าดีเนี่ย ให้ไว้
ค่ะ
ไว้กันสิ่งที่ไม่ดีสิ่งอัปมงคลเข้ามาในบ้านนะครับ
อ้อ
อ่ะ พออีกวันผ่านไปปุ๊บ ครูครูหอเนี่ยก็โทรไปหาแม่ของเจ้าดี เพื่อแบบจะปรึกษาครับว่าจะทำยังไงได้มั่ง อ่า พอวันนั้นแหละครับ ตอน ตอนบ่ายๆแม่ของเจ้าดีก็เดินทางมา พอแม่ของดีเนี่ย เห็นหน้าของเจพิงค์เนี่ย ก็ทำสีหน้าแบบ กังวลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าไปเอาของแบบนี้เข้ามาในหอได้ยังไงเอาไปเอามาใช้ได้ยังไง รู้ไหมว่ามันมีผลเสียมากๆ
อ้อ
ถ้าใช้ไม่ถูกวิธีเนี่ย ของมันจะย้อนเข้าตัวเราได้นะลูก
ค่ะ
จากนั้นปุ๊บ แม่ของเพื่อนเจพิงค์เนี่ยที่ชื่อดีเนี่ยก็เลยหันไปบอกครูหอว่า เดี๋ยวเราอ่ะต้องนิมนต์พระมาทำบุญหอใหญ่แล้วนะ เพราะของของเนี้ยมันของสิ่งเนี้ยมันแรงมากๆอ่ะแล้วก็
โอ้
พอ นัดแนะกันเสร็จก็ เรียกเจพิงไปเพื่อที่จะอาบน้ำมนต์ให้นะครับ
ค่ะ
ก็ทำน้ำมนต์บริกรรมคาถาอะไรของแก แล้วขันแรกลาดไปที่เจพิง เจพิงบอกว่าพอน้ำมันโดนจากน้ำที่มันปกติมันรู้สึก หนาวเย็นเข้ากระดูกครับ อืม
ค่ะ
ขันที่สองปุ๊บขันที่สองลาดลงไปเจพิงบอกว่าเริ่มมีอาการชาอยากจะอ้วก แล้วพอแม่ของเจ้าดีตักขันที่สามลาดไปเท่านั้นแหละ
อืม
ก็อ้วกพรวดออกมาโดยที่แบบ อ้วกเนี่ยมันมีกลิ่นเหม็นนะครับมีเหม็นมีกลิ่นเหม็นคาวแล้วก็เป็นสีออกดำๆอ่าพอแล้วก็อาบไปสักพักหนึ่งแล้วก็ไม่มีอะไรออกมาแล้วก็
ค่ะ
เป็นอันเสร็จพิธีแม่เจ้าดีก็บอกว่าเออไม่มีอะไรแล้วนะลูก น่าจะไม่เจออะไรรุนแรงแล้วแหละ อ่า ก็กลับไปแล้วอาทิตย์ถัดมาก็ทำบุญหอพัก ครับผมเพราะว่าเจ๊พิงไปเอาของพวกนี้มาแล้วมาเทไว้ใน ที่ดินของ วิไลด้วยเขากลัวจะเขากลัวเด็กคนอื่นจะเจอเรื่องไม่ดี
ค่ะ อ้อ
พอเสร็จจากนี้ไปเจ๊พิงก็บอกว่า ไม่ได้เจอเสียงคนเคาะหรือเสียงเรียกอะไรแปลกๆแล้วแต่ว่ายังรู้สึกว่าตัวเองเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวอยู่เหมือนยังมีสายตาคอยมอง อะไรอย่างเงี้ยครับยังรู้สึกวิววิวในใจอยู่ครับ
อืม
อ่า ทีเนี้ย พอเจ๊พิงเล่าเสร็จ ปุ๊บ ตัวของผมเองอ่ะ ก็ หันไปมองที่เจ๊พิง หันไปมองไล่ตั้งแต่มือลงไปครับ ไล่ตั้งแต่มือขึ้นไป มือเจ๊พิงเหมือนมือเหมือนมือคนแก่ครับ ผมก็มองไล่ขึ้นไป มองไล่ขึ้นไปที่หน้าเจ๊พิง
อ้อ
แล้วเห็นใบหน้าเจ๊พิงอ่ะ มีหน้าของผู้หญิงซ้อนอยู่ ผมก็ร้องเฮ้ย
อ้อ
ทำไมหน้าเจ๊พิงแก่อ่ะ
ค่ะ
พอเพื่อนได้ยินปุ๊บเพื่อนก็มองตามแล้วก็เฮ้ยเออหน้าเจ๊พิงแก่ว่ะ สักพักพอเจ๊พิงได้ยินแบบนั้นก็หันมาที่ผมฟับ แล้วก็มองแบบจ้องเขม็งมาที่ผมแล้วก็แสยะยิ้มอะครับ แสยะยิ้มใส่ผมแล้วก็บอกว่า อ้าวเห็นด้วยเหรอ
เฮ้ย
อ่าจากนั้นผมก็ภาพตัดไป มารู้สึกตัวอีกทีคือผมอะ นอนหมอบอยู่หน้าประตูห้องแบบประตูห้องเปิดอยู่แล้วผมก็นอนพาด ระหว่างครึ่งตัวอยู่ครึ่งตัวท่อนล่างอยู่กับพื้นฝั่งในห้องแล้วก็หัวในห้อยไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของประตูครับ อ่าแล้วเพื่อนก็ได้ยินเสียงเพื่อนเรียกเอ้ยโน่ตื่นไอ้โน่ ตื่นเออเจ๊พิงไปแล้ว อ่าก็ ผมก็ลุกขึ้นขึ้นมาตั้งสติสักพักหนึ่งแล้วก็ไอออกมา
ค่ะ
พอไอออกมาปุ๊บมันมีลิ่มเลือดนะครับ
อ้อ
ออกมาออกมาด้วยเคอะที่มือครับเพราะผมเอามือมาบังตอนไอ
ค่ะ
แล้วก็ ถามเพื่อนว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อนก็เลยเล่าให้ฟังว่า พอจังหวะที่เจ๊พิงพูดว่าเห็นแล้วหรออ่ะ มึงก็ลงไปหมอบ แล้วก็จ้องไปที่เจ๊พิงแล้วก็ ทำท่ากระโจนใส่เจ๊พิงนะครับ
อ้อ
เจ๊พิงก็ลุกแล้วก็มองมาที่ผมแล้วผมก็คำราม คำรามใส่เจ๊พิงเจ๊พิงก็ค่อยๆถอยผมก็กระโจนไล่ จนพวกกูอ่ะ ต้องมา ล็อกมึงไว้แล้วก็ไล่ให้เจ๊พิงออกไป
อ้อ
ก็คือจะบอกก่อนว่าผมอ่ะเป็นคนที่สักสักยันต์นะครับ
ค่ะ
อ่าก็ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแบบของของในตัวแบบ มันน่าจะไอ้นี่กัน
อ้ออ้อ
อ่าพอเพื่อนบอกนั้นผมก็เลย อ่ะเก็ตและเข้าใจแล้ว แล้วระหว่างที่แบบกำลังจะเข้าห้องผมก็ต้องเงยหน้าลุกขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
สายตามันก็ไปมองฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นห้องล้างอะครับห้องที่ไม่ได้ใช้แล้วมันจะเป็นหอเก่า อ่ะ
อ้อ
พอมองขึ้นไปปุ๊บ มันมันมันมีอะไรมาเตะสายตาครับทำให้เราต้องมองอ่ะ พอเพ่งไปปุ๊บมันเป็นเงา มันเหมือนคนนั่งอยู่บนหลังคานั่งแกว่งขาครับ
ค่ะ
ผมก็เลยรีบบอกเพื่อนเฮ้ยไปพวกมึงเข้าห้องไม่ดีแหละก็เลยปิดประตูหอแล้วก็พากันเข้าห้อง แล้วคืนนั้นทุกคนก็พร้อมใจกันลากที่นอนนะครับมานอนติดกันหมดเลยอ่า
อืม
อ่าระหว่างที่นอนนะครับ ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก กลางดึกคืนนั้นเพราะว่าได้ยินเสียงเหมือนแบบมีอะไร กำลังเดินอยู่บนหลังคาเหมือนเป็นเสียงพวกหนูพวกอะไรเงี้ยอยู่บนหลังคาเพราะว่าหอพักอะครับมันจะเป็นโครงเหล็กแล้วก็ขึ้นไปเป็นหลังคาเลยไม่มีฝ้ากั้น
ค่ะ
อ่ามันจะเป็นคานเหล็กเลย ครับผมผมก็เลย ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็เงยหน้าขึ้นไปมองตรงคานนะครับเพราะว่าได้ยินเสียงมาจากคาน ก็มองมองสักพักพอสายตาปรับกับความมืดนะครับ ก็เห็นเป็น เป็นผู้หญิงอะครับนั่งอยู่บนคาน กลางห้องแล้วก็นั่งห้อยขาแกว่งขาแล้วก็มองมาที่ผม
อ้อ
อ่าทีนี้ผมก็ หลับไปเลย
ค่ะ
ตกใจแล้วก็หลับไปเลยครับ
อ้อ
พอตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งก็เลยเล่าให้เพื่อนเพื่อนฟังแล้วก็เล่าให้ครูหอบอกครูหอว่าเดี๋ยววันเนี้ย ขอแบบ ขอหยุดเรียนแล้วก็ไปวัด เพราะว่าน่าจะไปรับรู้เรื่องพวกนี้มาแล้วก็ทำให้แบบ มามีเอฟเฟกต์กับตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปวัดทำบุญกันถวายสังฆทานรดน้ำมนต์ให้หลวงพ่อ
ค่ะ
รดน้ำมนต์ให้ครับ เพื่อปัดเป่าสิ่งที่แบบไม่ดีออกไป
อืม
หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ครับผม เรื่องทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับ
อ่าคือจริงๆเรื่องมันเริ่มจากการที่เจ๊พิงค์ไปทำของเลยนะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
คือเหมือนเขาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะคือเจ๊พิงค์เนี่ยเขาไป เอ่อต้องตาต้องใจ ผู้ชายคนหนึ่งในมหาลัยเนี่ยแหละค่ะแล้วเหมือนผู้ชายอ่ะไม่ได้สนใจเขา เขาก็เลยหันไปพึ่งสิ่งที่จริงๆแล้วขอให้มันเป็นทางเลือกสุดท้ายหรือไม่เป็นทางเลือกของใครเลยจะดีกว่านะคะก็คือการทำของใช้น้ำมันพรายค่ะจนสุดท้ายผู้ชายคนเนี้ยเขาก็มาสนใจเจ๊พิงค์ แต่เจ๊พิงก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น เขายังใช้น้ำมันพรายกับคนอื่นๆอีก จนถึงวันหนึ่งที่ไม่อยากใช้แล้วก็ด้านเอาไปทิ้ง โดยที่เจ้าของที่เขาให้น้ำมันพรายมาเนี่ยจริงๆเขาบอกเอาไว้แล้วนะคะว่า ไม่ให้ทิ้ง ถ้าไม่ใช้ให้เอากลับไปคืนถูกไหมคะคุณโน่
ใช่ครับ
อืมแต่ดันไปทิ้งแล้วก็จะเรียกว่าเป็นวิญญาณตามติดก็น่าจะได้หรือเปล่าคะคุณโน่
ใช่ประประมาณประมาณนั้นนะครับ
อืม
เอาไปเอาไปไม่ได้ทำพิธีแบบชำระอะไรอย่างเงี้ยเออทำให้เขาไม่ไปไหนทำให้ติดกับเจ้าของคนที่ใช้มันนะครับ
ค่ะ อ้อ
ประมาณนี้
คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เอาน้ำมันพรายอะแตะตัวเราแต่เราอะเป็นคนใช้เป็นคนสร้างกรรมอะว่าแบบนี้ก็ได้เป็นคนที่ทำให้คนอื่นเขาเจอสิ่งที่มันไม่ดีผีพรายจะไปทำอะไรก็ตามล่ะค่ะอันนั้นอันนั้นเราไม่รู้แต่ใดๆก็ตามค่ะ
ใช่ครับ
เจนว่า ความรักเนี่ยเรื่องนี้มันเริ่มจากความรักเนาะแบบว่าความชอบชอบเขาแต่เขาไม่ได้ชอบกลับ
ใช่ครับ
เจนคิดว่า ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ชอบหรือว่าไม่ได้มีใจให้เราเนี่ยก็ปล่อยให้มันเป็นไปแบบนั้นดีกว่าการที่เราใช้ของดำการที่เราใช้คุณไสยต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องมันเป็นความรักมันก็ไม่ใช่ความรักที่จีรังยั่งยืนนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเพราะว่ามันไม่ได้เริ่มจากใจที่บริสุทธิ์นะคะ อะไรที่มันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่ค่ะไม่ได้จำเป็นจะต้องไป เอ่อพยายามเพื่อที่จะทำให้เขามารักเราเพราะสุดท้ายผลมันก็อาจจะเป็นแบบในเรื่องก็ได้นี่ขนาดไม่ได้ทำให้เขารักนะแต่แค่เหมือนแบบอยากได้เขาอะ ยังโดนขนาดนี้แล้วลองคิดดูนะคะว่าถ้าละถ้าถลำลึกยิ่งไปกว่านี้ ตัวคุณพิงค์เนี่ยจะโดนขนาดไหนอ่า นี่ก็คือเรื่องที่เล่าเล่ากันในหอชายถูกไหมคะคุณโน่
ครับ
อืมซึ่งจริงๆต้องบอกว่าหอพักเนี่ย น่าจะมีอีกหลายเรื่องค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอันนี้คุณโน่ก็ เล่ามาเหมือนเป็นวงสนทนาเนาะกับเพื่อนแล้วก็มีเจ๊พิงค์เข้ามาพอดี คุณโน่คะ
ครับ
อ๋อยังอยู่นะ ไม่ไม่หลับนะคุณโน่อยู่กับเจนก่อน
ยังอยู่ครับ กำลังกำลังฟังพี่เจนอยู่ครับ
อ๋อโอเคค่ะก็นั่นแหละค่ะคือเรื่องเล่าของหอชายจากคุณโน่
ครับ
อ่าโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้เวลาดีค่ะตีสามยี่สิบสองคุณโน่นอนเลยไหมคะ
น่าจะนั่งอีกสักพักหนึ่งครับตั้งสติก่อนครับ
อ่า
ก็อาขอทิ้งท้ายนิดหนึ่งนะครับพี่เจน
ค่ะค่ะเชิญเลยค่ะ
ก็อาฝากถึง ผู้ฟังทุกท่านนะครับถ้ามีตรงไหนที่มันตะกุกตะกักไปบ้างเพราะว่ามันดึกแล้วด้วยแล้วบวกกับเสียงแหบด้วยก็ขออภัยด้วยนะครับ
อืม
ครับผม
ค่ะแต่คุณโน่คุณโน่เล่าดีแล้วค่ะไม่แหบเลยสำหรับเจนนะ เสียงคมชัดเล่ารู้เรื่องค่ะคุณโน่
ครับขอบคุณครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราส่งคุณโน่ฝันนอนเอ้ยไม่ใช่ฝันดี
ครับ
<laughs> ฝันนอน
<laughs> ฝันดีครับ
ตอนตอนเนี้ยเจนเจนน่าจะไปแล้วล่ะ
พี่เจน่าจะง่วงแล้วตอนเนี้ย
น่าจะนิดนิดนึงค่ะนิดนึงเดี๋ยวเหลืออีกสองสายถ้าอย่างนั้นก็เท่านี้นะคะคุณโน่ขอบพระคุณมากเลัยค่ะ
โอเค คร บสวัสดีครับพี่เจนขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ย จิตลิศ เฮ้ยจิตลิศ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย Lottery Plus นก Plus ก็ได้ ไลน์ก็ดี